สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับ วันนี้มีมีดเดินป่า รุ่นฮีโร่ครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ เคยแนะนำมาหลายครั้งมากๆแล้วนะครับ ก็มีอยู่ 2 แบบครับ 2 แบบหรือว่า 3 แบบก็ได้นะครับ แบบแรกเป็นมีดแคมป์นะครับ แบบที่ 2 เป็นมีดแรมโบ้แต่แรมโบ้จะแยกเป็น 2 สีนะครับ จะมีแบบขัดขาวกับแบบใบลายสีดำนะครับ ราคาครับ ราคามีดพร้อมซองใส่มีดอยู่ที่ 700 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับผม มาดูมีดแคมป์รุ่นฮีโร่กันครับ ตัวนี้ครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 5CR15 ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 8.7 นิ้วครับ 8.7 นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 1.9 นิ้วนะไม่ได้เล็กเลยนะครับ เป็นมีดใหญ่นะครับ สันหนา 6 มิลครับ ด้ามจับ ABS ครับ ใบสีดำๆนี่คือเคลือบผิว powder coat นะครับ สวยงามมากๆครับ เหล็ก 5CR15 เป็นเหล็กแข็งเหนียวต้านสนิมครับ เล่มนี้มีอยู่คลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปเก่าแล้วนะครับ เคยทดสอบฟันไม้ไผ่มาเรียบร้อยครับ นะฟันไม้ไผ่มาเรียบร้อยก็ปกติดีนะครับ คมไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ลูกค้าก็ถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยครับว่าเจอไม้ไผ่เป็นยังไงนะครับ ก็คือผ่านฉลุยนะครับ นี่ครับ ถูกมากๆครับ ได้เหล็กต้านสนิมด้วยราคานี้ครับ 700 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็จะได้ซอง ABS เหมือนกันครับ ซองใส่มีด พร้อมตัวล็อกเข็มขัดตัวนี้ครับ 700นี่ได้ซองด้วยครับ ดูครับ โอ้โห แข็งแรงทนทาน นะ แน่นหนาเลยครับเนี่ยครับ นะ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นมีดแรมโบ้ครับ ตัวนี้ก็ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 5CR15 ความยาวอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ แป๊บหนึ่ง ความยาวอยู่ที่ 9 นิ้วครับ ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 1.9 อยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ อยู่ที่ 2 นิ้วครับ เพราะว่าตัวนี้มันหลวม ปลายตลับเมตรมันหลวม ด้ามจับ ABS สีดำ สวยงาม นี่ก็ผ่านการ test คมมีดมาเรียบร้อยครับ มีอยู่คลิปหนึ่งเป็นคลิปเก่าเหมือนกันครับ น้าตี๋เคย test กับไม้ไผ่มานะครับ ก็ไม่มีปัญหา ใดๆนะครับ มีอยู่ 2 แบบนะครับ ราคาเท่ากัน แบบใบลายดำ สเปคเท่ากันหมดเลย ความยาว 9 นิ้วกว้าง 2 นิ้วสันหนา 6 มิล สเปคเท่ากัน ใครที่ชอบสไตล์ดุดันก็ต้องตัวนี้ ด้ามจับ ABS เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน สวยงามมากครับ มาดูครับพร้อมซองใส่มีด ชุดนี้จะได้ซองสีดำ เขาจะเข้ากันกับโทนด้ามสีดำซองต้องสีดำ สวยงามมาก ตัวนี้ก็ได้ซองสีดำนะครับสีขาว ครับเพื่อนๆสนใจแบบไหนทักทายน้าตี๋มาได้ราคาเท่ากันทั้ง3เล่ม700 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ